สวัสดี เอฟ ซี นะคะ คลิปนี้ก็จะมาสรุป สองตัวบนสองตัวล่างเนาะ เมื่องวดที่แล้ว เดี๋ยวนะคะ งวดที่แล้วสรุป เดี๋ยวนะ กำลังหาแบบฟอร์ม โอเค เมื่องวดที่แล้วนะคะ ก็ เข้าไปนะคะ ทั้งชุดเต็มสูตรเนาะ แล้วก็มาสรุปมันก็ ตัว ตรงกับมาสรุปเป็นตัวกลับ นะคะก็เข้าไปเนาะสองตัวล่างก็ เต็มสูตรแล้วก็พอมาตั้งก็เข้าไปในชุดรองนะคะ อันนี้สองตัวสองตัวบนสองตัวล่างเนี่ยเข้า แอดก็ไม่ได้เก็บข้อมูลเนาะรู้สึกว่ามางวดที่แล้วเดี๋ยวนะเอ้ยมางวดของสิบ สิบเอ่อ สิบอะไรเนี่ยเดี๋ยว สิบหกสิงหานะคะ รู้สึกก็เข้านะ เดี๋ยวนะ นี่ไง เห็นไหมคะ หวยมันออกแปดสองก็เข้าสองแปดชุดกันแล้วก็หกเจ็ดเข้าตรงไปในข้างล่างเนาะ เดี๋ยวแอดต้องไปค้นแล้วพอแอดพอนั่นแล้วแอดก็จะเอาออกไม่ค่อยได้เก็บ ไม่รู้ไปซ้อนไว้ที่ไหนแต่แอดคิดว่ามันเข้ามาหลายงวดอยู่เพื่อนๆอยากรู้ก็ต้องเข้าไปดูในไอ เข้าไปดูใน สรุปเลขเลขหลังหวยออกนะคะคลิปนะคะ อันนี้แอดก็จะมาสรุปเนาะ สองตัวบนสองตัวล่างนะคะจาก ชุดเต็มสูตรที่ลงไปมาในคลิปที่แล้วนะคะ แอดก็ลงไปให้เนาะชุดเต็มสูตรเดี๋ยว เดี๋ยวกันนะอ่านี่ค่ะเจอแล้ว อันนี้นะคะ ในคลิปรวมสองตัวบนสองตัวล่างเนาะแอดก็ลงไปในชุดเต็มสูตรให้นี่แอดก็มาคัด ชุดเด่นชุดรองชุดกันให้ นะคะ เดี๋ยวแอดก็จะ ถ้าเห็นเห็นจะได้เห็นชัดๆเนาะเดี๋ยวจะมาเอา แอดจะอ่านนะคะ สองตัวล่างนะคะ สิบหก สิบหกกันยานะคะสองตัวล่างนะคะ ก็มี เด่นนะคะ มีห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์สอง เก้าสี่ ศูนย์สี่ และ เก้าสองนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดชุดนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะเขียนว่าเนาะแปด ต่อมาชุดรองนะคะ ชุดรอง ก็มีศูนย์สาม ศูนย์หก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ สองแปด หกเก้าและเจ็ดเก้าแปดชุดเท่ากันค่ะ <coughs> ชุดกันทุนนะคะซื้อไว้เนาะเพื่อ <coughs> หลายชุดแต่ชัวร์นะแอดนะชอบเล่นหวยหวยหลายชุดเอาชัวร์ไว้ก่อนขาดทุนน้อย ถ้าไปโดนชุดกันทุนเราก็จะไม่ขาดทุนเท่าไหร่ ก็มีศูนย์หนึ่งเอ้ยหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ หกเจ็ด แล้วก็ เจ็ดสี่เจ็ดแปดแล้วก็หกหนึ่งนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกชุดค่ะชุดกันทุนนะ อันนี้เราสรุปสองตัวล่างนะคะก็ แปดสองสิบหกสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองชุดนะคะรวม รวมนะคะยี่สิบสองชุด สองตัวล่างนะคะ ต่อมาเราก็จะมาสรุปสองตัวบนในคลิปเดียวกันนะคะ สองตัวบนก็ มีเอ่อ เด่น สองเจ็ด สองหก สองห้าสองแปด หกเจ็ด ศูนย์เจ็ด เพื่อนๆเห็นชัดเนาะศูนย์เจ็ด เก้าสาม หกศูนย์ค่ะก็ แปดชุดนะคะ ชุดเด่นนะคะแปดชุดเหมือนกัน ต่อมาชุดรองนะคะ ชุดรองแอดก็มี หกหนึ่งหกแปด เก้าห้า หกเก้าศูนย์ห้าห้าสามศูนย์สามและสามแปดเท่ากันนะคะแปดชุด ต่อมา ชุดกันทุนนะคะเพื่อนๆ เห็นกันชัดเนาะกันทุน ก็มีเก้าเจ็ดหนึ่งแปด เก้าสี่ เก้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ด เจ็ดแปด สามเจ็ดและศูนย์แปดแปดชุดเหมือนกันค่ะชุดกันทุนเพื่อนๆอันนี้แอดก็สรุปสองตัวบนสองตัวล่าง ว่าชุดไหนเด่นชุดไหนรองชุดไหนกันนะคะเดี๋ยวแอดแต้มสีให้เนาะ อันนี้คือ วันที่นะคะ สองตัวบนเนาะอันนี้เด่นนะคะเพื่อนๆเด่น รองค่ะอันนี้กันทุนนะคะเพื่อนๆชุดกันทุนเนาะ อันนี้ก็สองตัวล่างนะคะเพื่อนๆ เด่น อันนี้เด่นนะคะอันนี้รอง อันนี้กันทุนนะคะ เพื่อนๆมีเลขเด็ด เลขเด่นแบบตัวสองตัวเดียววิ่งอะไรเนี้ยก็เอามาดึงนะคะ แต่แอดขอบอกเลยว่าชุดสองตัวบนแอดเนี่ยหลุดยาก เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นสูตรที่ว่า อาจารย์ดังๆนะคะแอดเอามาดึงเนี่ยหลุดยากนะคะเอามารวมๆแล้วอะ เพราะว่าอาจารย์ดังเนี่ยเราไม่ได้เอามาแค่ หนึ่งถึงสองสำนักเราเอาหลายสำนักคือจะไม่หลุดพร้อมกันทุกทุกสำนักนะคะ มันจะมีชุดกันทุนให้ด้วยที่แอดพยายามตั้งชุดกันทุนให้เนี่ย คือต้องการให้เพื่อนๆอ่ะถูกถ้าไม่ถูกไม่ได้กำไรก็ไม่ให้ขาดทุนเยอะเพราะมีชุดกันทุนมาให้เนาะ เพื่อนๆคนไหน ถ้าเราเป็นคนรู้ว่าดวงเราไม่ไม่ไม่ดีจริงไม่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 โชคดีในการเสี่ยงโชคจริงๆอ่ะ ต้องซื้อชุดนี้ติดไว้ด้วยชุดกันทุนเนี่ย เวลาไปโดนแล้วมันไม่โดนในชุดเด่นอ่ะมันก็จะทำให้เราขาดทุนน้อยนะคะ ต่อมาแอดก็จะให้ดู อ่าสามตัวเลยเนาะ คือแอดสรุปเป็นในในสูตรเดียวกันในชุดเดียวกันไปเลยสามตัวของแอดเนี่ย เมื่องวดที่แล้วก็ เข้า เข้าชุดเต็มสูตรแล้วนะ อยู่ไหนไม่รู้เดี๋ยว เพื่อนๆคงเห็นกันอยู่หรอกเนาะอ่านี่ไง แต่ วันที่แอดมาสรุปแอดดึงไม่หมด มาเป็นชุดกันทุนถ้าเพื่อนๆคนไหนสังเกต ก็ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเออลืมนะคะแต่รุ่นนี้รุ่นที่แล้วอ่ะไม่ได้เขียนมานั่งเขียนมันก็เลยนั่นรุ่นนี้เขียนมาเขียนมาเลยกลัวกลัวหลุดอีก ก็เพื่อนๆคนไหนก็ลองเช็คเช็คดูนะถ้าแอดเกิด ตกหรืออะไรแต่คิดว่าไม่ตกเพราะแอดแต้มสีหมดเลยตอนที่แอดเอามาเนี่ยนะคะ อันนี้แอด ให้เด่น ร้อยสิบหน่วยเนี่ยแอดว่าไม่หลุดสามตัวนี้ต้องติดในร้อยสิบหน่วยเนี่ย แอดจับคู่ให้มันมีตัวรองด้วยแอดเลยจับคู่โต๊ดให้นะคะ เพื่อนๆ ก็ลองมาจับดูแต่วันนี้แอดก็จะมาสรุป ชุดเด่นชุดรองชุดกันให้ในคลิปเดียวกันเลย นะคะ เดี๋ยวแอดปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะได้ไม่จะได้รู้ว่าไหนเด่นอันไหนอันไหนเด่นอันไหนไม่ไม่ไม่เด่นเนาะ แต้มไว้ก่อนนะคะ สามตัวนะคะสิบหกกันยานี่เด่นนะคะ เด่นก็มี อ่า สี่สองเจ็ด สองหนึ่งหก เห็นกันเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวขยับให้มันตรงๆ สองหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองหก เจ็ดเอ้สองแปดเจ็ด สองเก้าเจ็ด สองศูนย์เจ็ด สี่เจ็ดหนึ่ง สี่สองหกและเก้าหกสองนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบชุดนะคะเด่นของเรา สิบชุด ต่อมาชุดรองนะคะ ชุดรองเดี๋ยวนะคะแอนแต้มสีก่อนนะเพื่อนๆ ชุดรองก็จะมี เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งสามเจ็ด เจ็ดหกหนึ่ง สองแปดหนึ่ง สองสามหก สองแปดศูนย์ ศูนย์สองหก ศูนย์เจ็ดแปด หกเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้านะคะสิบเอ็ดชุดนะคะ ชุดรองนะคะเพื่อนๆ ต่อมาชุดกันนะคะกันทุนนะคะเหมือนที่แอดบอกชุดกันทุนเล่นติดไว้นะคะเวลาไม่ถูก ชุดเด่นชุดกันชุดรองไม่เข้ามันก็จะมีชุดกันทุนกันทุนคือเราจะได้ไม่ขาดทุนเยอะเนาะ แต่เพื่อนๆคนไหนชอบเสี่ยงร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ต้องเล่นนะคะ ก็มีชุดกันทุนเราก็มี สองห้าเจ็ด เจ็ดเก้าหนึ่ง สองห้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่ง สองห้าแปด เจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าแปด สองห้าศูนย์ สองแปดศูนย์ สองแปดสี่ เนี่ยแอดขนาดแอดจดนะแอดจดซ้ำเห็นไหมคะเนี่ยต้องคาออกแล้วไม่รู้จดตกตัวไหนแล้วเนี่ย ดูนะแอดเนี่ย ตกเออชุดนี้ซ้ำนะคะก็เป็นสองแปดสี่ สองสามเจ็ด เก้าหกหนึ่ง เพื่อนๆไปดูเอาเนาะแอด กำลังแอดแบบไม่อยากให้มันยาวนะคะคลิปก็เลยจะไม่กลับไปดูในนี้นะคะเพื่อนๆกลับดูในชุดเต็มสูตรเอาเนาะแอดทำตัวไหนตกนะคะเนี่ย ในชุดเนี้ยเข้าไปดูเอาเนาะ ไม่รู้ว่าชุดชุดไหนจดตกมันเป็นซ้ำไปก็เป็นสิบเอ็ดชุดเหมือนกัน นะคะ ในชุด กันทุนนะคะ เพื่อนๆคงจำได้เนาะไอ้ เลขเเดี๋ยวนะคะ อันนี้แอดจะบอกเลยนะคะใช้ สูตรสามสิบกว่าสำนักนะคะตัดดับนะคะจาก ชุดโต๊ดร้อยร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบชุดน่ะ เบิ้ลไม่เอานะคะเบิ้ลหามไม่เอาเลย คือตัดดับแล้วเนี่ยเหลือเด่นเหลือเด่นเหลือรองเหลือกันเนี่ย ตัดจากสามสิบกว่าชุดสามสิบกว่าสำนักนะคะ อันนี้แอดก็จะให้ดูเนาะสามสิบกว่าสำนักที่แอดเคยทำแล้วแอดเอาไปใช้ตัด แอดเคยให้ดูแล้วนะคะ หนึ่งมิถุนายนนะคะยี่สิบเจ็ดสำนักนะคะแอดใช้ชนกันนะได้ ได้สามสิบหกสำนักชนหนึ่งสิบสี่สำนัก สองสิบสองสำนักเจ็ดก็สิบสองสำนัก มันออกไปสอง เจ็ดเอสองเจ็ดสองนะคะ ต่อมาสิบหกมิถุนายนนะคะ แอดใช้สิบสี่สำนักนะคะ จับชนเลยค่ะ ชนกันที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดสำนักนะคะ สี่เก้าชนที่หกสำนัก สองชนกันที่ห้าสำนักนะคะอันนี้ที่เหลือ เป็นเป็นเลขจับคู่เนาะเราจะใช้ที่เหลือไอ้ที่เด่นเด่นสามสามช่องเราจะใช้เป็นเด่นนะคะหวยออกที่แปดเจ็ดสองนะคะแอดแต้มสีไว้ ต่อมาหนึ่งกรกฎานะคะใช้สิบสำนักนะคะคือสำนักแต่ละสำนักบางทีหาเจอหาไม่เจอหาเจอมากก็ได้ลงมากหาเจอน้อยเพราะแอดจะเลือกเอาสำนักที่ว่าเข้ามากกว่าหลุดมาจับชนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะเอ๊ะทำไมมันเดี๋ยวสิบเดี๋ยวสิบเอ็ด บางทีรอไม่ลงหาไม่เจอ ก็ จากสิบสำนักนะคะ ชนเจ็ดเนี่ยค่ะสิบสำนักเลยนะคะชนสี่ที่แปดสำนักนะคะ แล้วก็ชนเจ็ดสำนักนี่มีศูนย์หกแปดนะคะก็เข้าไปนะคะนี่ตัวนี้ก็เข้านะคะตัวตัว เนี่ยดูเพื่อนๆให้ดูเอานะ ก็ออกหกศูนย์ห้าไปค่ะ ถ้าจับแค่นี้ก็คือได้สามตัวเพื่อนๆก็ลองลองดูนะคะจับ แต่อย่าแต่อย่าอย่าทิ้ง เด่นสี่สี่ช่องเนี่ยสามช่องนี้นะคะยังไงก็เข้า เพราะมันจะไม่มีเลขหลุดจาก เด่นสิบหน่วยพร้อมกันหรอกสิบสำนักเนี่ยอย่างน้อยต้องหลุดแค่ไม่ไม่กี่สำนักเห็นไหมเข้าในเจ็ดสำนัก ก็หลุดแค่สามสำนักนะคะเพื่อนๆก็คงเข้าใจ ต่อมาสิบหก กรกฎานะคะใช้สิบห้าสำนักนะคะ สิบห้าสำนักชนที่แปดสำนักนะคะอันนี้หลุดเยอะมากก็เข้าไปเลยค่ะศูนย์ห้า ออกห้าสามศูนย์เห็นไหมคะ เข้าไปเลย ต่อมา วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎานะคะ ใช้ยี่สิบเอ็ดสำนัก ยี่สิบเอ็ดสำนัก ชนกันที่สิบห้าสำนักที่สาม ชนกันที่ สิบสำนักที่สองชนกันเก้าสำนักนะคะห้ากับชนกันแปดกับเก้าสำนักนะคะก็เข้าไปนะคะ ออกสี่ห้าสามเห็นไหมคะเข้าเป็นคู่โต๊ด ให้ให้เพื่อนๆดูสี่ตัว เนี่ยถ้าชนกันในช่องเดียวก็ประมาณห้าตัวก็จะสี่ตัวก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาสิบหกสิงหานะคะ สิบหกสิงหา ใช้สามสิบห้าสำนักเลยนะ เนี่ยเจอเยอะก็เอามาเยอะเนาะ ก็ชนกันสิบหกสำนักที่สามห้านะคะ แล้วก็ชนกันที่สิบห้าสำนักนี่มีสี่หกเจ็ดเห็นไหมคะ เจ็ดเข้าเลย แล้วมาสิบสองสำนักเข้าเป็นคู่โต๊ดนะคะ เลขออกไปเลยเจ็ดแปดสองนะคะ ต่อมางวดนี้ที่แอดถูก แล้วก็แอดก็วางตรงๆให้เลย คือหนึ่งหนึ่งกันยาใช้ยี่สิบหกสำนักค่ะ ยี่สิบหกสำนักชนกันที่สิบสามสำนักที่หกนะคะ ชนกันสิบสองสำนักที่สามกับเจ็ดเข้าไปแล้วเห็นไหม แล้วก็สิบเอ็ดสำนักก็เข้ามาที่แปดนะคะ ก็ออกกันออกไปค่ะ เข้าเจ็ดเข้าแปดเห็นไหม ออก เจ็ด สี่เจ็ดแปด เดี๋ยวแต้มสี่ก่อน นี่นะคะออกสี่เจ็ดแปดเห็นไหมเข้าไปที่เจ็ดกับแปดเห็นไหมคะ จากยี่สิบหกสำนัก ต่อมางวดนี้แอดทำสามสิบสำนักนะคะเจอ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 มากก็ลงมากเจอสำนักที่ที่เข้ามากเราจะเช็คนะคะ ก็ชนกันที่เจ็ด เอ้าแอดลืมลงว่าชนกี่สำนักเนาะเดี๋ยว ทำไมแอดขี้ลืมอย่างนี้เดี๋ยวนะคะเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้รู้รู้ว่าชนเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ เราว่าเราลงแล้วนะในนี้ลงไม่หมด เดี๋ยวนะคะเพื่อนใจเย็น คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงเนาะก็ไม่อยากให้เพื่อนๆมามาดูเสียเวลาเวลาแล้วมันยาวเกินเนาะ เดี๋ยวนะปากกาไม่มีใช่ไหม ชนกันที่ เดี๋ยวนะคะ สิบแปดสำนักค่ะ อันนี้ชนกันที่สิบเจ็ดนะคะ สิบหกค่ะ สิบห้าค่ะชนกันที่สิบห้านะคะ สิบเอ็ด สิบนะคะแล้วก็เก้า อันนี้เพื่อนๆก็ แอดบอกเลยอย่างที่แอดบอกอะเลขสามตัวเนี้ยหลุดยากที่แอดวางให้เอาไปไหนแล้ว ที่แอดวางเมื่อกี้เนี้ยนี่ไงคู่โต๊ด เนี่ยนะคะ เนี่ยคู่โต๊ดเนี่ย และแอดมาจับกับตัวรองนะคะ คู่โต๊ดเด่นนะคะเนี่ยคู่โต๊ดเด่นก็คือสามตัวนี้นะคะ แล้วก็คู่โต๊ดรองมันก็จะมานั่นไง เพื่อนๆดูนะคะ สามตัว เจ็ดสองหนึ่งแล้วแอดมาจับชุดรองเนี่ยคือยังต้องมาในคู่โต๊ดเนี่ยค่ะ เนี่ย เผลอๆมาในสามตัวบนด้วย เห็นไหมคะที่ที่สถิติที่แอดทำแอดทำมากกว่านี้นะคะแต่แอดเอามาเจรไนให้ดูแค่นี้เองจริงๆแอดทำมากกว่านี้ก็เข้าทุกงวดนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไป พิจารณาดูเนาะอันนี้นะคะ แล้วก็แอดก็สรุปให้เรียบร้อยแล้วนะคะใบนี้นะคะสรุปให้ก็เพื่อนๆก็แคปเอาไว้นะคะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆไปตรวจด้วยว่าแอดตกชุดไหนนะคะ ในใบนี้นะคะเนี่ยแคปไป แอดก็ว่าแอดก็ตรวจเช็คแล้วก็มันก็ยังมาซ้ำอีกเนาะ อันนี้สองตัวบนก็สองตัวล่างกับสองตัวบนนะคะ ก็ขอ จบคลิปแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะแล้วก็ กดติดตามแอดด้วยนะสวัสดีค่ะ